สวัสดีค่ะ มีนจากบริษัท Prapatsorn Engineering Supply นะคะ เป็น Product Specialist ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาไล่คุณสมบัติของเครื่องบริหารข้อไหล่อัตโนมัติ รุ่น RIMEC fisioteklt LT กันนะคะ ตัวเครื่องบริหารข้อไหล่ต่อเนื่องอัตโนมัติ หรือว่า fisioteklt LT นะคะ จะเป็นเครื่องที่จะช่วยบริหารข้อไหล่ของผู้ป่วยหลังจากผ่าตัด หรือว่าผู้ป่วยที่มีโรคข้อไหล่ติด เช่น frozen shoulder ช่วยป้องกันปัญหาข้อยึดติดในภายหลัง แล้วก็ช่วยบริหารข้อไหล่โดยที่คนไข้ไม่ต้องออกแรงค่ะ ตัวเครื่องนะคะสามารถเชื่อมต่อกับไฟบ้านได้ปกติเลยนะคะ โดยที่อุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ จะมาเป็นเซตก็คือตัวเครื่อง fisioteklt LT ข้อต่อรองแขน A1 นะคะ โดยที่ข้อต่อ A1 ตัวนี้นะคะ จะใช้สำหรับรองแขนเมื่อต้องการที่จะบริหารแขนคนไข้ในทิศทาง flexion และ extension ไม่ว่าจะในท่านั่งหรือว่าท่านอนค่ะ รวมถึงการเคลื่อนไหวในทิศทาง abduction และ adduction ด้วยนะคะ ถัดมาเป็นอุปกรณ์รองแขน A2 ค่ะ อุปกรณ์รองแขน A2 จะใช้ในการต้องการบริหารข้อไหล่คนไข้ในทิศทาง external rotation และ internal rotation ไม่ว่าจะในท่านั่งและในท่านอนค่ะ 5.4 นะคะ สายไฟค่ะ ตัวสายไฟนะคะจะต่อเข้ากับตัวมอเตอร์ของเครื่องที่ข้างใต้นะคะ แล้วก็เมื่อต้องการใช้งานให้กดสวิตช์แบบนี้ค่ะ 5.5 นะคะ รีโมทคอนโทรลค่ะ ตัวรีโมทคอนโทรลนะคะ เมื่อกดสตาร์ทเครื่องจะเริ่มทำงานในทิศทางที่ตั้งไว้ เมื่อกด stop เครื่องจะหยุดทำงานค่ะ เมื่อกดสตาร์ทอีกครั้งหนึ่ง เครื่องจะเคลื่อนไหวในทิศทางตรงกันข้ามกับที่ตั้งไว้ในครั้งแรกนะคะ ทั้งนี้เพื่อลดการบาดเจ็บของคนไข้ค่ะ 5.6 นะคะ ผ้าคลุมเครื่องค่ะ